โอเค สวัสดีค่ะ เดี๋ยวจะอัดคลิปสั้นๆให้นะคะสำหรับคู่ จี เจ เนาะ แล้วกับคู่ GU แล้วก็ทองนะคะ จะได้เข้าใจตรงกันนะคะ อ่าทีนี้ดูนะคะ อ่าดูที่ อาร์ เอส ไอ นะคะ ตรงเนี้ยแท่งแดงตรงเนี้ย แท่งแดงคือลงมาจบนะคะ อ่าดูตรงนี้นะคะ อันนี้คลิปนี้จะต้องไม่เกิน ห้า นาทีนะคะ ไม่งั้นไม่ส่งในไลน์ไม่ได้นะคะ โอเคไหมอ่ะ อันนี้เห็นไหมคะ คือที่วงกลมสีแดงเนี่ย มันลงมาใช่ไหมคะ มันเบรกลงมาเห็นไหม มันเบรกลงมาดูกราฟนะคะ มันลงมาแค่ครึ่งหนึ่งเองใน time frame อ่าในใน time frame day ซึ่งตอนนี้เราอยู่ time frame day ทีนี้เราวงกลมสีแดงเนี่ย เรากลับไปดูที่ เอช สี่ ค่ะ อ่า เห็นไหมคะ กลับไปดูที่ เอช สี่ อ่ะ สีแดงตรงนี้เห็นไหมคะ อ่า สามสิบ เท่าไหร่คะ ลงมา oversold สามสิบ ใน time frame เอช สี่ นั่นเอง เห็นไหม ใน time frame เอช สี่ ตอนนี้ค่ะ เนาะ ซึ่งที่ใครเล่นกำไรจากตรงเนี้ย จากจากจุดตรงเนี้ยค่ะ จากจุดตรงเนี้ย คุณจะต้องเก็บกำไรก่อน จากจุดนี้นะมาถึงคุณจะต้องเก็บกำไรก่อน เพราะกราฟ pull back ขึ้นไปเห็นไหมคะ ที่เส้นสีน้ำเงินให้เรากด sell นะคะ นี่จะต้องลงมาอีกรอบนึงนะ ให้จบ sell ให้จบ sell oversold ใน time frame day นะคะ อ่า อย่าเข้าใจผิดนะคะ ถ้าเล่นมาจากตรงเนี้ยแล้วเก็บกำไรหรือว่ากดไล่ราคาตรงที่วงกลมสีแดงเนี่ยไม่ใช่นะคะ ไม่ใช่การเล่น sell นะ จะต้องรอให้มัน back กลับไปก่อนนะคะ โอเคไหม ถ้าสมมุติว่าเรากดตรงตรงวงกลมสีแดงเนี่ย ตรงนี้ไม่ใช่ นี่คือการไล่ราคานะคะ นั่นเราดูกราฟคือการไล่ราคา แล้วพอเราเห็นมันลงมาแบบเนี้ย อยู่ๆเราเห็นมันเบรกลงมาแบบเนี้ย อ่า อยู่ๆเราเห็นลงมาลงมาเบรกเนี้ย เราก็กด เราก็กดแสดงว่านั้นเราเรียกว่ากดไล่ราคานะคะ แล้วมันเป็นจุดที่มันเบรกตรงเนี้ย เห็นไหมคะ มันสีน้ำเงินเนี่ย คือมันเบรกลงมาจนถึงวงกลมสีดำเนี่ย แล้วถ้าเรากดออเดอร์ตรงวงกลมสีดำนี่แสดงว่าเรากดไล่ราคา เพราะเราเห็นด้วยสายตาว่ามันมีแท่งเบรกสีแดงลงมาเรากดไล่ แต่วันนี้มัน pull back ขึ้นไป สีเขียวเห็นไหมแท่งสีเขียวมัน pull back ขึ้นไปตรงเส้นสีน้ำเงินเนี่ย เห็นไหมคะ ยังไม่สูงกว่า high เดิมตรงนี้เพื่อให้เรากด sell นะคะ อ่าโอเคนะคะสำหรับ G อ่า จี เจ นะคะ อ่าทีนี้ไปคู่ GU ค่ะ GU ก็จะเหมือนกันค่ะ ใกล้จะจบแล้วสองคู่นี้เนาะ ใกล้จะจบแล้วอ่ะเห็นไหมคะ ตำแหน่งที่ทำให้ภาพที่ทำให้ค่ะ ช่วยดูให้ถึงหนึ่งนาทีเนาะ อย่าดูผ่านๆนะคะ เวลาทำภาพให้คนทำตั้งใจมากเลยนะ ตั้งพอๆกับตั้งใจสอนนะคะ เห็นไหม ไอ จี เจ เนี่ยมันลงมาเห็นไหมคะ ตรงเนี้ยเห็นไหมคะทำ new low เนี่ยอ่ะเราไปดูที่แท่งนี้พร้อมกันอ่ะใน time frame อ่าใน time frame เอช สี่ ค่ะ อ่าไปดูแท่งนี้พร้อมกันว่ามันอยู่ที่ราคาเท่าไหร่อ่ะ time frame เอช สี่ ค่ะ ไปดูค่ะ มันลงมาเห็นไหมคะอ่ะที่เราวงกลมไว้วันนี้เห็นไหมคะ เห็นไหมสิบห้า oversold สิบห้า ใน time frame เอช สี่ นะคะอ่ะทีนี้กลับไป time frame day ค่ะ กลับไปทำเห็นไหมตูนเขียนไว้ สิบห้า เห็นไหมคะ oversold ใน time frame day เราเรียนพร้อมกันอ่ะ เมื่อวันจันทร์จำได้ไหม แต่มันเกิดอุบัติเหตุนิดหน่อยที่ตูนต้องออกกลางค่ะอ่า ครึ่งออกอ่าสอนมาแล้ว สี่สิบ นาทีก็ต้องออกก่อนนะคะ ก็รู้อยู่แล้วใช่ไหมคะอ่าทีนี้เห็นไหมคะ มัน back กลับไปเห็นไหมคะ แล้วไม่สูงกว่าตรงนี้ก็คือจะต้องลงมาจบ day อีกครั้งหนึ่งให้จบ sell นะคะ ให้จบ oversold นั่นเองเนาะสำหรับ GU ไอ GU ถูกต้องแล้วนะคะ อ่าก็จะเป็นประมาณนี้ค่ะ ทีนี้ไปดูคู่ทองเนาะ คู่ทองอ่ะ ทองคำนะคะ เห็นไหมคะ ทองคำภาพเนี้ยอ่ะเห็นไหมคะ มันเริ่มลงมาแล้วเห็นไหมคะ อ่ะ มันเริ่มลงมาแล้วเห็นไหมคะ เริ่มลงมาแล้วไม่ต่ำอ่ะทีนี้ไปดูที่ อ่ะไปดูที่ภาพอื่นบ้างอ่ะไปดูที่ภาพอื่นบ้าง ทองคำมีหลายภาพค่ะอ่ะดูนะคะ ทองคำมีหลายภาพค่ะ เห็นไหมมันเริ่มลงมาแล้วมันเริ่มอ่อนแรงแล้วเห็นไหมคะอ่ามันเริ่มอ่อนแรงแล้วเห็นไหมคะ ดูกราฟอะค่ะ มันเริ่มอ่อนแรงแล้วอ่ะทีนี้ไปดูที่อีกภาพหนึ่งค่ะ อ่ะ เอช สี่ เนาะอ่ะ เอช สี่ อันนี้เห็นไหมคะอ่ะเห็นไหมเห็นไหมภาพมันกราฟมันเริ่มลงมาเรื่อยๆแล้วเห็นไหมคะ ราคามันเริ่มลงมาเรื่อยๆแล้วอ่ะเริ่มลงมาเรื่อยๆแล้วอ่ะทีนี้ไปดูอีกภาพหนึ่งค่ะ อ่าเนาะอ่าไปดูอีกภาพหนึ่งเห็นไหมคะอ่าเห็นไหมเห็นไหมกราฟมันเริ่มลงมาแล้วจากตรงเนี้ยภาพ day เห็นไหมคะนี่ภาพของ day นะเริ่มลงมาเรื่อยๆแล้วเห็นไหมอ่ะทีนี้ไปดูชัดขึ้นใน time frame อ่าดูภาพนี้ เอช สี่ เห็นไหมคะเราจะเริ่มเห็นราคามันเริ่มปรับตัวลงมาเห็นไหมคะมองภาพใหญ่เห็นไหมคะเริ่มปรับตัวลงมาอ่ะทีนี้ไปดู time frame สิบห้าค่ะ เห็นไหมดู time frame สิบห้าอ่ะเห็นไหมคะเริ่มลงมาเลยเห็นไหมมันเริ่มต่ำลงมาเรื่อยๆค่ะ ดูจากตรงนี้นะ ดูจากเส้นตรงนี้เห็นไหมคะมันเริ่มต่ำลงมาไหมคะอ่ามันเริ่มต่ำลงมาไหมอ่าขีดเป็นเส้นทะแยงเลยค่ะ จะได้เห็นชัด มันเริ่มต่ำลงมาไหมคะอ่ารอเอาเส้นทะแยงนี้ตัดสินก็ได้ ถ้าไม่เบรกฝั่งใดฝั่งหนึ่งของเส้นทะแยง ถ้าเบรกลงมาข้างล่างก็เล่น sell ถ้าเบรกไฟไปข้างบนก็เก็บ buy สั้นๆก็ได้ค่ะ แบบนั้นก็ได้นะ ถ้าใครถนัดการขีดเส้นทะแยงนะคะ ก็จะประมาณนี้เนาะ โอเคนะคะ